สวัสดีครับ พบกันใน EEC จุดเปลี่ยนประเทศไทยกับผมพลวัฒน์ ผู้พิพัฒน์ โครงการ EECMD นอกจากจะเป็นการเดินหน้าสร้างศูนย์การแพทย์ที่ทันสมัยในการรักษาพยาบาลแล้ว ยังได้นำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลและ 5G มาใช้ในการปรับปรุงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต.ให้เป็นรพสต.อัจฉริยะครับ สามารถรักษาโรคพื้นฐานได้ถึง 400 โรค แบบที่ผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาลเลยครับ โดยนายอาทิตย์เซกาว ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท EC5 เทคโนโลยีจำกัด หนึ่งในบริษัทเอกชนที่เข้าร่วมโครงการเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษการแพทย์ครบวงจร หรือ EECMD ได้นำระบบดิจิทัลและอุปกรณ์เครื่องมือตรวจวัดสุขภาพอัตโนมัติเข้ามาติดตั้งในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์พัทยา เพื่อยกระดับไปสู่ต้นแบบโรงพยาบาลดิจิทัลซึ่งจะนำระบบโซลูชันดิจิทัลที่บริษัทเป็นผู้พัฒนาเข้าไปช่วยให้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มาจากหลากหลายบริษัทให้เชื่อมโยงประสานการทำงานร่วมกันได้และติดตั้งเครื่องมืออุปกรณ์ตรวจร่างกายให้ทำงานด้วยระบบอัตโนมัติโดยมีเป้าหมายลดการใช้บุคลากรให้ได้มากที่สุดเริ่มตั้งแต่การให้ผู้ป่วยกรอกประวัติได้ตั้งแต่ที่บ้านพอมาถึงโรงพยาบาลก็เพียงแค่สแกน QR Code เข้าสู่ระบบและทำตามขั้นตอนที่ระบบแนะนำตั้งแต่การผ่านอุปกรณ์ตรวจร่างกายแต่ละชนิดและพูดคุยซักถามอาการอย่างละเอียดผ่านหุ่นยนต์ระบบ AI จากนั้นจะนำผลตรวจที่ได้และข้อมูลจากคนไข้ประมวลผลผ่านระบบ AI วิเคราะห์อาการ จากนั้นก็ส่งให้แพทย์ตรวจสอบซักถามตรวจคนไข้เพิ่มเติมหากต้องการข้อมูลเพิ่มและวินิจฉัยโรคขั้นสุดท้ายเสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลจ่ายยาไปยังห้องยาโดยอัตโนมัติคนไข้เพียงไปรับยาชำระเงินและกลับบ้านระบบทั้งหมดนี้จะช่วยลดการสัมผัสจากตัวคนน้อยลงลดความแออัดลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคลดภาระของแพทย์และพยาบาลและสุดท้ายจะช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานไปได้มากเพราะสาเหตุหลักที่โรงพยาบาลรัฐขาดทุนก็มาจากการใช้บุคลากรที่มากเกินไปนอกจากนี้จะนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้าไปปรับปรุงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต.ในพื้นที่ EEC ให้เป็นรพสต.อัจฉริยะโดยจะติดตั้งอุปกรณ์ตรวจร่างกายตรวจวัดอุณหภูมิความหนาแน่นของออกซิเจนวัดความดันชั่งน้ำหนักวัดความสูงคำนวณ BMI และในอนาคตจะมีอุปกรณ์วัดคลื่นหัวใจและอัลตราซาวด์เข้ามาเสริมหากแพทย์ต้องการข้อมูลส่วนนี้เพิ่มเจ้าหน้าที่รพสต.จะเข้ามาตรวจคลื่นหัวใจหรืออัลตราซาวด์ส่งไปให้แพทย์ จากนั้นจะมีการซักถามอาการโดยหุ่นยนต์ระบบ AI วิเคราะห์โรคได้กว่า 400 โรคและส่งข้อมูลมายังแม่ข่ายที่ศูนย์พัทยาแพทย์จะรับข้อมูลมาตรวจสอบวินิจฉัยโรคอย่างละเอียดและในรพสต.จะมียาพื้นฐาน 300 รายการหากแพทย์วิเคราะห์แล้วก็จะสั่งยาจากระบบไปยังรพสต.และเครื่องอัตโนมัติก็จะจ่ายยาออกมาให้เจ้าหน้าที่ติดสติ๊กเกอร์ที่ซองยาแนะนำการใช้และช่วยลดผู้ป่วยที่ป่วยเล็กน้อยออกไปไม่ต้องมาที่โรงพยาบาลได้ถึง70% ถึง 80% หากว่ามีอาการหนักก็จะมีรถฉุกเฉินไปรับมาส่งยังโรงพยาบาลทันทีครับและในอนาคตนะครับจะมีอุปกรณ์ในการเจาะเลือดการเก็บตัวอย่างปัสสาวะโดยเป็นการส่งเจ้าหน้าที่ไปจัดเก็บและนำมาวิเคราะห์ผลในห้องปฏิบัติการในพื้นที่ซึ่งจะให้ผลการตรวจร่างกายที่แม่นยำมากขึ้นครับ โดยแผนปี 2565 โรงพยาบาลธรรมศาสตร์จะโรดโชว์หารือร่วมกันกับโรงพยาบาลต่างๆและหน่วยงานสาธารณสุขใน EEC ให้เกิดการยอมรับและหาแนวทางเชื่อมโยงฐานข้อมูลการรักษาของประชาชนซึ่งจะนำร่องรพสต. 4 แห่งใน EEC โดยรพสต.แต่ละแห่งนั้นจะใช้เงินลงทุนเพิ่มประมาณ 200,000 บาทหากประสบผลสำเร็จก็จะขยายไปครอบคลุมพื้นที่ EEC และนำไปใช้ทั่วประเทศต่อไป แม้ว่าแพลตฟอร์มดิจิทัลจะช่วยประสานการทำงานเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ปัญหาการเชื่อมโยงข้อมูลการทำงานของหน่วยงานราชการไทยเป็นเรื่องที่ยากกว่านะครับยิ่งต่างกระทรวงกันยิ่งทำงานร่วมกันได้ยากนี่อาจจะเป็นปัญหาทำให้รพสต.อัจฉริยะเกิดขึ้นได้ยากดังนั้นภาครัฐควรที่จะใช้อำนาจอย่างเด็ดขาดเข้ามาดึงทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานมาทำงานร่วมกันเพื่อให้โครงการนี้ประสบผลสำเร็จครับและนี่ก็คือ EEC จุดเปลี่ยนประเทศไทยวันนี้สวัสดีครับ